ชานะคะของพระอริยสงฆ์นะคะทุกๆท่านนะคะ ก็ให้ท่านช่วยมาประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะ ให้เราเนี่ย ทำอะไรก็ขอให้คิดออกนะคะ เวลาที่เราจะคิดออกหรือมีความคิดดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ความคิดดีๆนั้นเนี่ยมักจะมาในตอนที่เรานะคะทำสมาธิสวดมนต์ค่ะ โดยเจี๊ยบเนี่ยจะมีปากกานะคะ แล้วก็มีสมุดไว้นะคะ เวลาที่เราสวดมนต์แล้วเกิดอะไรดีๆปิ๊งขึ้นมาเนี่ย ก็จะมานั่งจดนั่งเขียนนะคะ นั่งวางแผนงานนะ วางแผนการนะคะ ขยายธุรกิจต่างๆนะคะ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน จะปรับเปลี่ยนหรือหาไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ ขอบคุณนงรักจินดาวงศ์สาธุสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะอ่าค่ะ เพราะว่าพลังบุญเนี่ยนะคะ จะเป็นพลังหนุนให้เราสำเร็จไม่ว่าจะในทางโลกและในทางธรรมนะคะ คือทางโลกเนี่ยเราก็จะมีความคล่องตัวในหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ ก็คืออธิษฐานว่าขอให้ความขัดข้องเนี่ยอย่าได้มีนะคะ ทั้งในทางโลกและในทาง